ตอนนี้เลเวลอยู่ที่เลเวลแปดนะครับ ซึ่งอาวุธชิ้นต่อไปก็คือกระบองนี้เลเวลเก้าอาวุธนี้ก็เลเวลสิบกว่าจะ unlock อะไรนี่ก็อีกนานนานมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปเล่นในทัวร์นาเมนต์สักทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะครับ อ่ะทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ความยากระดับ Easy สุริยุปราคาไปเลย ถ้าเราสามารถชนะเจ้า Serpent คนนี้ได้ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาเพิ่มเป็นเลเวลเก้านะครับพี่อาร์มีความรู้สึกว่าเราไม่น่าจะ ชนะได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันมา เอาไม้กวาดสวนกันอย่างนั้นเลยเหรอ จริงๆ ไม้กวาดของเราเนี่ยมันคือกระบองนะครับ อือหืออือหืออืออ่า เป็นอาวุธประเภทกระบอง หวดแบบนี้ไปหนึ่งที ระเบิดไปหนึ่งที ปื้มแล้วระเบิดไปแบบนี้ ติดระเบิดอีกเด้ไม่ติดครับผม ถ้ามันติดระเบิดกันบ่อยๆมันจะโกงเกินไป เพียงเท่านี้ Serpent ก็ โดนเราโจมตีตายไปแล้วหนึ่งรอบ โอเค แทงไปหนึ่งทีระเบิดขึ้นมา บึ้ม ฟาด <laughs> ฟาดหน้าเข้าไป เออก็หวด แทงเรียบร้อย โอ้โห perfect สุริยุปราคาก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าความยาก base มันอยู่ที่ easy เลยนะ ของเรานำเขาเยอะครับ เลเวลเก้าจนได้นะเจ้านะฮะ สวัสดีเซนเซ เลเวลเก้าแล้วก็ได้ของมาอุ๊ย ก่อนจะไปของดูอะไรตรงนี้ก่อนครับ จะเอา Furious หรือเอาคอบบ้าครับ เอา Furious ครับ Furious สองไปเลย แล้วก็ได้อันนี้มาหนึ่งอาวุธ ไม่ใช่หนึ่งอาวุธหนึ่งเพชร ไปดูของกันดีกว่า เราจะได้กระบองบ้างนะครับ คราวนี้ ซึ่งเรายังไม่ใช้ครับ เรายังไม่เอา เราเอา Devil Broom นี้ไปก่อน ยังตีบวกอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้เพชรสามสิบสี่ เอาไว้ก่อนครับโอ้เกราะใหม่ครับ Enchant นี้ Damage Return ครับ มีโอกาสที่ศัตรูจะโดน damage กลับไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เขาโจมตีใส่เรานั่นเอง ทำไมตึงจังอะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ เพชรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็หมวกครับ หมวกไหน หมวกใหม่ อันไหน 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 อันนี้เหรอ อันนี้ อ่า อันนี้นะครับ ก็คือ Damage Absorb นั่นเอง Damage Absorption ซึ่งก็เหมือนกับที่เราไป enchant ตัวนี้มาได้นะครับ อาวุธของเราสามารถตีบวกได้แล้วนะเอ้ยไม่ใช่อาวุธ เสื้อเกราะของเราสามารถตีบวกได้นะครับ แล้วเกราะเราอยู่ไหนเนี่ย เราใส่เกราะอะไรอยู่เดี๋ยวก่อน อ่า เราใส่เกราะนี้อยู่นะครับ โอ้โห ต้องจะตีบวกใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ จริงๆ พี่อาร์มควรใช้เกราะตัวนี้นะ ตอนนี้เราใช้เกราะนี้อยู่นะครับ มันไม่ได้มี enchant ให้เรานะครับ แต่ว่าการป้องกันมันดีกว่าตัว enchant นี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่อาร์มจะเก็บตังค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วกลับมาอัพอันนี้ เพราะว่ามันมี heal นั่นเองนะครับ แต่เราก็สามารถเติมเพชรเพื่อที่จะเอาอาวุธปลาตรงนี้ได้นะครับ ยี่สิบเอ็ด เพชรนั่นเอง หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้าเก้า บาท เราจะได้มาหนึ่งร้อยเพชร เอามา ได้มาเรียบร้อย มา แล้วเรามาซื้ออันนี้ซะ ซื้อไป ตึงๆ อัปเกรดได้ด้วยเหรอ อัพไป เฮ้ยระหว่างที่เราอัปเกรดเราก็ไปสู้กับชาวบ้านชาวเมืองเขาดีกว่าครับสุริยุปราคาทัวร์นาเมนต์ที่เท่าไหร่แปดละความยากระดับ normal เราจะได้เจอกับลักกี้นะครับเขาไม่น่าจะมีอาวุธปาใส่เราใช่ไหมแต่เรามีอาวุธปาใส่เขาเพราะฉะนั้น เราจะถอยหลังนะครับ ถอยหลัง แล้วก็ โยนเฮ้ยเดี๋ยว อ่าโยนเข้าไปโชว์อ่าโยนไปอีก มันหลบมันหลบมันมีหลบมันมีหลบหลบใช่ไหมลุกขึ้นมาโยนโอ้ย พี่เขาหลบเก่งครับ เก่งดีนักใช่ไหมลุกขึ้นมา โยนระเบิดโยนโยนระเบิดโอ้โหมีทั้งระเบิดมีทั้งพุทปาตึงอ่ะบอกเลย หวดลงล่าง จับทุ่มไปหนึ่งทีทั้งระเบิดไประเบิดด้วยแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะครับระเบิดด้วยแล้วก็โดนทุ่มด้วยคือจะซวยอะไรขนาดนั้นละชีวิตอะฮะ แทงไปหนึ่งทีแทงไปสองทีระเบิดหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยจบแฮ่ได้ enchant มาพอสมควรนะครับวัตถุดิบ enchant นะครับอัปเกรดมีดขว้างเรียบร้อยแล้วดูที่ store ไหนโอเคถ้าอัปเกรดเสร็จแล้วเราอัปเกรดต่อครับแล้วเราจะไปสู้ในทัวร์นาเมนต์ต่อหรือจะสู้กับบอดี้การ์ดดี เดี๋ยวเราสู้กับทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าพี่อาร์มเติมเพชรมาแล้วเนี่ยพี่อาร์มสามารถที่จะอัพนู่นอัพนี่ได้แล้วนี่เพราะมันไม่ต้องใช้เงินนะครับโอ้โหสี่สิบสองเพชรแต่ถ้าอัพเสร็จนี่ตึงเลยนะอัพเสร็จนี่ตั้งรับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับแล้วหมวกเราเอ่ออันนี้เราต้องซื้อเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ถ้าอันนี้อันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เหมือนกันนะครับที่เราใช้แต่ว่าไอ้อันนี้พี่อาร์มอัพได้นี่นะมีดขว้างก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับส่วนอันนี้เราอัพมาเลยหมวกเราอัพเลยครับโอเคแล้วอันนี้พี่อาร์มจะเอา ชุดที่มันมี Enchant Heal ใช่ไหมแต่จริงๆพี่อาร์มก็มีหมวก Heal นะ หมวก Heal นี้ก็ตึงนะครับแต่เราใช้เป็นอันนี้ไปแล้วอ่าไม่เป็นไรงั้นเรามาอัพอันนี้แล้วกันสี่สิบสองเพชรกรุบกรุบถ้าอัพอีกอัพอีกหกเพชรกรุบกรุบอัพอีกเอาอีกเก้าเพชรกรุบกรุบอีกสิบสี่เพชรกรุบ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 หมดหมดเพชรที่เพชรที่เติมมาเมื่อกี้นี้หมดครับตอนนี้เสื้อเราก็เลเวลเก้าแล้วนะครับเสื้อที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นี้ก็คือตัวนี้เนาะตั้งรับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกเจ็ดนะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบหกแต่อันนี้ตั้งรับสองร้อยสี่ครับตึงครับบอกเลย มีดขว้างเราก็ damage ก็ ตึงอยู่นะสองร้อยสามบวกหกนะครับก็คือสองร้อยแปดในขณะที่อาวุธเราโจมตีเท่าไหร่โจมตีหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะครับเอามีดขว้างดีกว่าไหนพออัพแบบนี้เสร็จแล้วไปดูความยากของบอสสิความยากจะตกลงไหมครับไม่ตกครับแสดงว่าพี่เขาตึงจัดนะครับขอทัวร์นาเมนต์อีกหนึ่งรอบเจอกับฟีนครับใช้ดาบกลยุทธ์เราเหมือนเดิมก็คือถอยหลัง ถอยหลังแล้วขว้าง <laughs> มันขว้างเราก็ขว้าง แต่ว่าเรามี damage absorb นะครับ หวดเข้าไปวิ่งเข้ามาทำไมครับ ตีไม่โดน แต่เราได้ heal นะเพราะว่า เกาะของเราอะครับมันมี skill heal อยู่ หวดไม่โดนครับ เคลี้ยงหน้าอ่ะ ไม่มาใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขากระโดดตีลังกาเตะเราตึงมาก จะเตะอะไรแล้วนะเออระเบิดทิ้งไป บึ้มแล้วก็หวดหนึ่งทีตาม step ครับ เออพี่เขาไวมากนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธขว้างของเราต้องใช้ให้ถูกจังหวะ หวดไปก่อนเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยอ่าไม่โดนครับ เออโดนละ แย่มันแย่มัน เออนั่นแหละอ้าวโดนมันจับทุ่มครับ แต่เราได้ฮีลครับผมอ้าวทุ่มเข้าไปอีกอ่ะอ้าวก็ฮีลอีก เรามีฮีลเยอะไม่ต้องห่วง หวดพื้น ถอยหลังไปหนึ่งที ขว้างระยะประชิด ขว้างเข้าไปมันไม่มี cooldown ก็ขว้างเข้าไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟาดหน้าหนึ่งทีระเบิดหนึ่งทีบึ้มหวดขึ้นบนไม่โดนเคลี้ยงระยะประชิด <laughs> อ๋ออาวุธเคลี้ยงมันดีแบบนี้นี่เองกว่าเราจะเวลสิบนี่ต้องเก็บเลเวลอีกตั้ง สี่พันสามร้อย เลเวลนะไปดูของกันสักเล็กน้อยครับตรงนี้ก็ตันแล้วนะครับเลเวลเก้าตันแล้วตรงนี้เราสามารถอัปเกรดได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นเลเวลเก้านั่นเองในขณะที่มีดมีดก็สามารถอัปเกรดได้อัปเกรดระดับสามไม่รู้จะอัพอะไรแล้วเดี๋ยวรอตัวนี้อีกสิบแปดวิ มามีดอัพไปเลย damage ตึงมากเลยสองร้อยสามบวกหกก็คือสองร้อยเก้านะครับส่วนอันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บวกหก ถ้าพี่อาร์มใช้เพชรอัพโอ้ก็ยังอัพได้นะครับอ๋อระดับสามโอเคก็หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบวกหกก็สองร้อย สองร้อยสองนะครับถ้าเราไปสู้กับบอสก็ยังความยากระดับ impossible อยู่นั่นแหละมัน impossible ระดับไหนครับ เราจะได้เจอกับแมนทิสนะครับตั๊กแตนตำข้าวนั่นเอง สวัสดีไอ้ตั๊กแตนเป็นพระนะครับวัดเส้าหลินมั้งไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห มันยากจริงๆ โอเคถ้างั้นไม่ฝืนครับไปเก็บเลเวลให้ตึงก่อน โอ้โห ล่างเตะๆอือหือ แต่เราไม่ยอมแพ้ครับมาสิครับไอแมนติสเออมา เคลี้ยงหน้าไม่โดนจับทุ่มหนึ่งทีล่างเตะๆไม่โดนเคลี้ยงหน้า เออนั่นแหละโดนครับแต่เลือดไม่ลดเลยครับถ้าเป็นปกตินี่ แบบ มันตายไปแล้วนะเนี่ยแต่ไม่ใช่กับแมนสติสคนนี้นะครับ ขนาดเรากาดได้นี่ยังเลือดไหลเป็นน้ำโอเคไม่ฝืนไปครับทัวร์นาเมนต์ต่อครับทัวร์ลงต่อทัวร์ลง เจอกับ Brawler ครับต่อให้เราจะมีเงินเยอะยังไงก็แล้วแต่นะครับ อ้าวทำอะไรเพื่อนโดน เตรียมกำลังจะบอกว่าต่อให้มีเงินเยอะยังไงก็แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของ เลเวลได้นะครับ ก็ยังมีการใช้เลเวลมาเป็นเขาเรียกว่า เป็นขั้นบันไดไม่ใช่ว่า แหมจะ เอาเงินเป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 ชนะชนะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะมา อย่างน้อยเราต้องมีอาวุธที่สูสีกับแมนทิสก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยระดับของเรายังสู้เขาไม่ได้เลยนะครับเราอาวุธเนี่ยยังไม่ถึง อะไรจะเคลี้ยงอะไรมาพี่ฮะบอลเลอร์ โดนโจมตีจนหลอนนะครับบอกเลย ทั้งสั้นทั้งไกลโอ้มีร่างเตะๆครับ เตะก้านคอครับ หัวไปหนึ่งที จับเราทุ่มไปหนึ่งทีอะไรพี่แทงท้องหวดหน้า เคลี้ยงโอ้โหเคลี้ยงไม่ได้ครับอ่านั่นคือ skill ขึ้นนะครับเป็น skill อ่าเขาเรียกว่า Damage Absorption นะครับถ้าเขาโจมตีเราเข้าหัวนะครับมีโอกาสที่ทางอ่า damage ของเขาเนี่ย จะโดน ดูดไปนะครับมันจะดูดซับ damage ได้เองอัพอะไรได้บ้างตอนนี้อ่าตอนนี้เรามีเงิน โอ้ยเราสามารถ enchant ได้แล้วนะครับแต่พี่อาร์มอยากจะ enchant แบบว่าอันใหญ่ไปเลยไม่ enchant ครับไม่เอาไม่เอาอัปเกรดหมวกได้นะครับส่วนอาวุธขว้างนี่เต็มไปละไปอัปเกรดไปครับ ทัวร์นาเมนต์ถัดมานะครับระดับ hard แล้วนะคราวนี้นี่ไม่ธรรมดาละเจอกับ Mountain ครับพี่ภูผาจะว่าเป็นภูผาก็ไม่ใช่เขาคือพี่ภูเขา หวดหน้าไปทีนึงครับพี่ภูเขาอ้าวโดนไม้กวาดฟาดอีก โอ้โหร่างเตะๆครับ มีโดนระเบิดอีกต่างหาก ไอคนวางระเบิดยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่าฝั่งศัตรูโดนระเบิดไปแล้ว เออนั่นโดนระเบิดเข้าไปอีก จะสังเกตเห็นว่าพี่ภูเขาเนี่ยเขาอึดมากนะครับ เราโจมตีไปขนาดนี้เขายังไม่ตายเลยนะ เออเดี๋ยวก็ตายครับไม่นานหรอก หวดหน้าบึ้มทิ้ง แล้วก็หวดหวดไม่ขึ้นครับ โอ้โหต้องระวังให้ดีพี่เขามีท่าอะไรก็ไม่รู้ เราได้ฮีลนะ ดีมากพี่ <laughs> ข้อดีของ skill heal ก็คือนึกจะ heal ก็ heal ครับฝั่งตรงข้ามก็ตีเราจนท้อไม่ตายสักที หวดไม่โดน อะไรอะไร บึ้มทิ้ง แล้วก็หวดขึ้นไม่โดนครับ หวดหน้า ไป ทำอะไรเดี๋ยวเราจะจับทุ่มจับทุ่มไม่ได้อีก เคลี้ยงหน้าไปหนึ่งที เราได้ไหมไม่ได้ครับพี่เขาได้โอเคเขาเร็วกว่าก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป ทำไมเหมือนพี่เขาตีแรงครับสงสัยอาวุธพี่เขาดีทำไมเข้ามาทำไม ทำไมก้มทำไมหรอ โดนไม้กวาดฟาดเข้าไปอีก ต้องระวังให้ตีท่านี้นะครับ ไม่โดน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 ทิ้งระยะนิดนึงแล้วก็เควียงเควียงไม่โดน โอ้โหโดนพี่เขาจับทุ่ม เฮ้ยพี่ภูผาไม่ใช่แล้วทุ่มคืนบ้างเรียบร้อยน็อกตอนนี้สายฟ้าเหลือแค่หนึ่งสายฟ้าแล้วนะครับเราไปดูซิว่าอัปเกรดอะไรได้แล้วบ้างอ่ะไม่สามารถอัปเกรดอะไรได้แล้วนะครับตึงสุดอยู่แค่นี้ส่วนถ้าเราจะอัปเกรดอะไรหรือซื้ออะไรจะใช้ทอนฟาหรือจะใช้อะไรเอ้ยเราเลเวลเก้าแล้วนี่เราสามารถที่จะซื้ออาวุธนี้มาใช้ได้แล้วนะครับแต่เอาไว้ก่อนเรายังสนุกกับการวางระเบิดครับ ทัวร์นาเมนต์ที่สิบสองครับ มีอยู่ยี่สิบสี่แมตช์ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วระหว่างชาโดและเซอร์เพนครับระวังให้ดี เขาใช้อาวุธแบบเดียวกับเรา หวดไปหนึ่งทีระเบิดไปบึ้มแล้วก็เควียงนั่นแหละเควียงไปหนึ่งที เควียงไปหนึ่งที โอ้โห ถอยหลังไปหนึ่งถอยหลังแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะถอยหลังใช้วิธีกระโดดน่าจะดีกว่านะครับ แบบว่าแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเขาตีเราไม่โดนแน่นอน กิ้งมาก็โดนครับผม โอ้โหเขาล่างเตะๆครับ แล้วทุ่มแล้วด้วยครับ แล้วเราได้ฮิวขอบคุณมากที่ฮิวให้ โดนไปก่อนหนึ่งที เราเร็วกว่าขอโทษ เฮ้ยโอ้โหเร็วเนี่ยเห็นไหม พอ skill อ่า skill damage absorption ขึ้นนะครับการโดนโจมตีที่หัวเนี่ย damage เป็นศูนย์ทันทีเลยนะก็ถือว่าใช้ได้ สำหรับคนที่โดนโจมตีหัวอยู่เป็นประจำแบบพี่อาร์ม ไม่เคยระวังหน้าครับเปิดหน้าให้เขาหวดอย่างเดียว เซอร์เพนนี่ก็ถือว่าทำ damage เราได้ ไม่เลวนะครับ อือหือ หวดเมื่อกี้มันกำลังจะหยิบ หยิบอุปกรณ์นั้นน่ะเฮ้ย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 พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นพี่ มีมีก้มหลบด้วยหลบทำไมเรามีอีกอันนึง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยพี่เขาพี่เขาตึง พี่เขาตึงจังอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค หวด โอเคจับทุ่มกระโดดไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ ถอยหลังไปหนึ่งที เราโดนนะเนี่ย อือหือ เราโดนโจมตีในระดับ aggressive เลยนะครับ combo เขาขึ้นเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ละเซอร์เพนครับเจ้านี่เจ้าหมอนี่ ประมาทไม่ได้ ชุบไม่โดน หวด โดนแล้วก็ถอยหลังแล้วก็ โยนของ โยนของ รักษาระยะและโยนของ ไม่โดน อือหือถอยลองถอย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  โอเคโดนโดนเข้าไป อืมศอกหนึ่งที เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ พี่ก็ตึงเกินไง ยกขึ้น โอเค การแบบนี้ โยนของ ลุกขึ้นมา บอกให้ลุกขึ้นมา โอ้ย เข้าหัวครับ แต่ skill ไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะโดนเต็มๆ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรพี่ พี่ตึงเกินไง โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ อือหือแพ้ Serpent ครับ เฮ้ย ใช่อ๋อ มันไม่น่าแพ้นะ โอเค ไม่เป็นไร แพ้ก็คือแพ้ เราโลกเกินไปนะครับ เราโลกเกินไป อาวุธยังอัปเกรดได้ครับ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้เพชรในการอัปเกรดนั่นเอง ยังไม่สุด อาวุธเรายังไม่สุดแค่นี้ แล้วก็ยังมี challenge ให้ได้เล่นนะ ตรงนี้นะครับ duel ก็ยังเล่นได้ มีอะไรอีกมากมายให้ได้เล่น แม้แต่ภารกิจเก่าๆ ก็ยังไปเล่นได้นะครับ เห็นน้องบอกว่าถ้าเรามาสู้กับเนื้อเรื่องเก่าเนี่ย เราถ้าเราชนะลิงก์ได้เราจะได้อาวุธของลิงก์นะครับ ซึ่งก็น่าจะดีไหม เอาละครับผมประมาณนั้นประมาณนี้และนี่ก็คือเกม Shadow Fight สอง นั่นเองสำหรับวันนี้พี่อาร์มเมอร์และเกม Shadow Fight สอง ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ